สวัสดีครับเพื่อนครับมโนกทางเลือกใหม่ครับ วันนี้วันพุธที่สามสิบเอ็ด พฤษภาคมครับวันสิ้นเดือนนะ สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจนะฮะก็ เศรษฐกิจมันก็แย่ฮะตอนนี้ก็ทุกคนก็ ดิ้นรนกันครับดิ้นรนกันแล้วก็พยายามประคอง ประคองครอบครัวประคองชีวิตให้รอดูรัฐบาลใหม่นะว่า <coughs> จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นไหมนะฮะเพราะว่า การเมืองเนี่ยเป็นเรื่องของทุกคนนะถ้าการเมืองดีเราก็จะดีขึ้นประชาชนก็จะ ทำมาหากินดีขึ้นนะเพราะว่าอย่าง เมื่อวาน เมื่อวานนี้นะผมดูข่าวของ ท่านอาจารย์ชัชชาติผู้ว่ากรุงเทพออกมาแถลงข่าวเรื่องภาษีนะฮะ <coughs> เพราะว่าตอนนั้นน่ะ รัฐบาลคุณประยุทธ์น่ะเขาเปลี่ยนระบบการเก็บภาษีใหม่นะ บอกตรงเลย เอื้อนายทุนล้านเปอร์เซ็นต์เลยฮะ สมัยก่อนนะอาจารย์ชัชชาติแกแถลงข่าวหมดเลยนะไปไปดูแล้วกันผมไม่อยากอ่า มาลื้อฟื้น เหมือนกับมาตอกย้ำอ่ะนะเอาง่ายว่า ไปหาคลิปอาจารย์ชัชชาติแถลงข่าวเรื่องภาษีที่ดินกันแล้วกันภาษีที่ดินกับอ่ำภาษีโรงเรือนภาษีนู่นนี่นั่นบาบาบาเนี่ยสมัยก่อนนะเราเก็บภาษีแบบตามจริงนะอย่างห้างใหญ่ๆนะนายทุนใหญ่ยักษ์ใหญ่นะ เสียภาษีตามจริงอ่ะคุณทำมาค้าขายได้เท่าไหร่เท่าไหร่มันก็เสียรู้สึกว่าจะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ มั้ง จากรายได้เนี่ยนะมันก็ทำให้กรุงเทพมหานครเนี่ยที่มีห้างใหญ่ๆยักษ์ๆอ่ะนะ ได้ภาษีเต็มเม็ดเต็มหน่วยเป็นสิบ สิบล้านนะต่อเดือนเนี่ยก็เอาเงินแต่ละเขตเนี่ยมาบำรุงบำเรอเขตมีงบประมาณการจัดการทำนู่นทำนี่ได้โดย โดยมีเงินทำงานนะฮะแต่ตอนนี้รัฐบาลคุณประยุทธ์มาเปลี่ยน เป็นภาษีที่ดิน มันก็ลดลงแบบ หน้ามือเป็นเป็นหลังเท้าฮะขออนุญาตพูดคำหยาบนะจากสิบล้านเหลือล้านหนึ่งเนี่ยฮะมันเอื้อนายทุนเนี่ยแต่ว่าในขณะที่ชาวบ้านที่บ้านนอกเนี่ยเสียภาษีที่ดินเหมือนกันเนี่ย เสียเยอะกว่านะฮะ ไม่มีสิ่งปลูกสร้างมีแต่ที่ดินเนี่ยปลูกกล้วยปลูกมันปลูกอะไรเงี้ยนะมีบ้านหลังเล็กๆเงี้ยก็เสียภาษีเท่าเทียมกับ เศรษฐีพันล้านหมื่นล้านนะฮะ มันก็เลยเป็นความเหลื่อมล้ำไง เศรษฐีแทนที่จะเสียเยอะๆใช่ไหม แล้วกลับมาเสียเท่าประชาชนคนรากหญ้าเนี่ยมันมันไม่ยุติธรรมเนี่ยอาจารย์ชัชชาติก็เลยมาร้อง มาแถลงข่าวเลยนะท่านโอ้โหชัดเจนผมโคตรประทับใจเลยท่านบอกว่าฝากให้รัฐบาลใหม่นะฮะ ให้คุณแก้ แก้กฎหมายเรื่องภาษีนะฮะให้ให้จัดเก็บเหมือนเดิมอ่ะเหมือนสมัยก่อนว่าคุณเสียภาษียังไงคุณก็เสียตามจริงอ่ะค้าขายยังไงกำไรยังไงก็ต้องเสียตามจริงเนี่ยนะไม่ใช่ว่าแมงเสียแค่ที่ดินเนี่ย มันเป็นความเหลื่อมล้ำที่มันชัดเจนครับโคตรตาแหกเลยอาจารย์แบบ โอ้โหผมโคตรชอบเลยผมอัดไว้นะคลิปนั้นน่ะนะฮะไปไปหาดูแล้วกันเพราะว่ามันเป็นความเหลื่อมล้ำแบบมหาศาลนะฮะถ้าแก้ตรงนี้ได้นะกทมเราก็จะมีภาษีอย่างแต่ละเขตเนี่ยมีห้างใหญ่นะก็จะเก็บภาษีได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วก็มา พัฒนาในเขตของเราห้าสิบเขตนะเขตไหนมีห้างใหญ่ก็ได้งบมากหน่อยมาทำนู่นทำนี่ทำถนนทำไฟฟ้าทำนู่นนี่ ชาวบ้านก็ร้องในแพลตฟอร์มของกรุงเทพได้ว่าแต่ละเขตท่านต้องการอะไรเขาก็จะจัดการให้แล้วเมื่อวานก่อนกัน อาจารย์ก็พาไปดูที่อุโมงค์ยักษ์นะฮะภาษีเราเป็น หมื่นหมื่นล้านนะท่านก็พาไปดูไปดูเงี้ย ดูแล้วเรา เก็ตน่ะ ไม่เคยเห็นในชีวิตน่ะ นะฮะไม่เคยเห็นผู้ว่าคนไหนที่ทำแบบนี้ฮะท่านก็ให้ดูไงผลงานไงแล้วก็ไปสวนเกษตรอะไรสักอย่างเนี่ยที่ว่ากทมเขาสนับสนุนการปลูกการเกษตรนู่นนี่นั่นแล้วก็เอาขยะกทมมาทำปุ๋ยแล้วก็เอาปุ๋ยเนี่ยไปให้ เขตเขตก็ไปทำ พืชผักสวนครัวนู่นนี่นั่นตามโครงการเขานะมันได้ผลนะคือมันเห็นเชิงประจักษ์พิสูจน์ได้แล้วท่านไลฟ์สดนี่มีประโยชน์เนี่ยอย่าไปด่าท่านเลยไอ้พวกบ้าบอคอแตกไปด่าท่านไลฟ์ทำไมวันๆมีแต่ไลฟ์อย่างไอ้พวกนักร้องไหลเนี่ย ผมเตือนไว้พวกนักร้องเนี่ยจะโดนแล้วว่าผมเมื่อวาน ดูทนายความท่านหนึ่งออกมาพูดบอกว่าประชาชนทุกคนเนี่ยนะ สามารถฟ้องกลับได้เพราะว่าคุณไปฟ้องร้องแบบไม่มีมูลไงเลอะเทอะไงฟ้องร้องให้ อ่าให้ยุบพรรคเขาให้นู่นให้นี่บาบาบาเนี่ยจริงๆมันไม่มีมูลไงคุณรู้ว่ายังไงมันก็ยกฟ้องครับเพราะว่ามันมีศาล คอมแพร์มาแล้วว่าคดีที่ว่าซุกหุ้นเนี่ยนะกับคุณพิธากับที่ศาลเคยตัดสินมามันกรณีเดียวกันนะฮะ หุ้นคือมันไม่มีแล้ว คือ ไม่ได้ประกอบการแล้วนู่นนี่นั่นแล้วมันไม่มี ไม่มีผลประโยชน์ไม่มีอะไรเงี้ยเขาศาลเขายกฟ้องมันมีมีคอมแพร์มีกฎหมายที่ว่านักกฎหมายเขาเอามาดูนะแต่ว่านักร้องก็พยายามจะฟ้องยุบพรรคเขา มันก็เลยเป็นการใส่ร้ายป้ายสี นู่นนี่นั่นทนายความท่านก็เลยให้ความรู้ว่าประชาชนมีสิทธิ์ฟ้องร้องได้ว่าเฮ้ยเราเลือกพรรคการเมืองมาเว้ยมึงมายุบพรรคของ ของเราได้ไงวะเออมึงใส่ร้ายป้ายสีเนี่ยว่ะมึง เป็นปฏิปักษ์กับการปกครองในระบบประชาธิปไตยนะฮะ อันนี้ ถ้าเป็นพูดภาษา แรงๆนะหมายความว่าคุณเป็นกบฏได้นะคือเป็นปฏิปักษ์กับการปกครองในระบบประชาธิปไตยนะอันนี้ทนายความท่านแนะนำมาประชาชนเหนือตกออกตกใต้นี่ฟ้องได้เลยฟ้องพวกนักร้องเนี่ยว่าคุณน่ะ มาฟ้องร้องพรรคการเมืองที่ฉันเลือกมามันผิด มันใส่ร้ายป้ายสีอันนี้คือมีสิทธิ์ฟ้องได้ทนายความเขาแนะนำนะผมก็โปรดติดตามตอนต่อไปครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นได้ผมก็รอรัฐบาลใหม่นะเพราะว่าเมื่อวานเขาแถลงข่าวแปดพรรคนะก็ชื่นมื่นดูแล้วก็หัวใจฟูนะ อยากให้เขาทำงานเร็วๆนะจะได้ พิสูจน์ว่า พูดได้ แล้วทำได้ไหม นู่นนี่นั่นนะฮะก็ให้กำลังใจรัฐบาลใหม่ครับ แล้วก็ให้กำลังใจทุกคนแล้วก็รวมทั้ง ประชาชนทุกคนด้วยนะฮะเราก็พยายามทำมาหากินเราไปแล้วก็รอรอดูว่ารัฐบาลใหม่จะ ให้แสงสว่าง กับประเทศไทยหรือเปล่า ในฐานะ เห็นต่างประเทศเขาแซวนะ อาจจะเป็นเสือตัวใหม่ของของโลกก็ได้ประมาณนะว่า ว่าที่นายกนี่เก่งเหลือเกินเขาว่างั้นนะ ผู้สื่อข่าวต่างประเทศบอกนะอันนี้ผมผมไม่ได้อวยนะอันนี้ผมเก็บมาเล่า โอเคครับชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านครับ บุญรักษาคนคิดดีทำดีครับออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับสวัสดีครับมโนกทางเลือกใหม่ครับสวัสดีครับ